กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนมาพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซ่องใหม่เนาะ ป้าเถอะ มามื้อนี้ก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยง อันนี้บ่ผักสมิกเฮาสิปง เนาะมากับลูกๆนี่แหละพี่น้องให้นี่เด้อเนาะ อีทางลูกสาวลูกนั่นก็ได้
โดยสบายดี
อ่าสบายดีอีหล่ะป้า คนงามบ่คือกล้องงามคือกระโดดแท้นี่ อุ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กบก็ยังคือเก่าลมบ่ได้พัดไป มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินส้มหมักม่วงเด้อ เด้ น้องเมย์น้องไม้ซื้อหมักม่วงมายังบ่ทันได้เบิดอยู่ เฮ็ดหยังอะนะ หึ
บ่เอามา
หยังกับหยังอะนะ
ยาดม
บ่แม่นกับยาดมเชียงเมียงบ่
อืม
<laughs> เฮ้อเจ้าของเชียงเมียงตาเชียงเมียงบ่
หอมได
เอามาแต่ไส
แม่เฒ่าเอามาแต่ไส
ไผเอาให้เรา
ก็บ่รู้
อืม
ลายงามเดะ
อยู่วัดบ่
อืมอืมลายงามเพิ่นเอามาแต่วัดเด้อนี่แบบนี้ค่ะ แบบมันพระยาพอแล้วมักได้เพราะว่าอัน ทางอันออกตนญาติโยมไปถวายเด้แม่นบ่
นี่ เป็นตัวหนังสือไทย
อ่านเบิ่งดูอ่านได้บ่ หึอ่านได้อยู่บ่
ยาดม ส้ม โอ
หึ
<laughs>
เดี๋ยวดมส้มโอ <laughs> อ่านใหม่ดู
เอา
แม่นอยู่บ่
แม่น
เจิมดู
เด้ยาดม ส้มโอ
ยังบนอ่านบ่ได้ดอกบ่เห็นหุ่ง
มือ
เอามา
อืม
บ่ว่า
เสียดทาน
เป็นจังไดจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ซ้อมเพลงได้ฮอดไสแหละ หึ
อืม
ได้ซ้อมอยู่บ่มื้อนั้น <laughs> ต้องซ้อมได้ซ้อมได้ตั้งแต่เฮือนแล้วนี่ได้ร้องสลองเฮือนใหม่ได้
ดอกวิกวิกวิก
เออต้องซ้อมเพลงได้ ซ้อมนี่ก็สิให้เจ้าซ้อมร้องเพลง น้องไม้เด้ซ้อมยังไหวเจ้า น้องไม้นี่มักเพิ่นบ่ได้มักร้องเพลงนะเพิ่นมักลำเพิ่นว่า เกี่ยวกับลำผู้ไทยลำตังหวายลำสาละวัน บ่ลำเป็นบ่ ลำมัน แม่บุญมักอันเพิ่นลำมัน หยังเพิ่นเอิ้นหยังอันขึ้นต้นด้วยว่าเออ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 นะ บุญมักมักได้นะก็ลำมหาไซ
แม่
แม่บุญมักได้เพิ่นเอิ้นลำอีหยังอันขึ้นคือแม่บุญเว้าฮะแม่บุญมักได้กับลำมหาไซฮะ มันคักได้ เพิ่นคิดหา
อืม
ลำเป็นประเภทหมอลำในบุญมักฟัง คิดบ่ออกบอกบ่ถูกว่าแม่นหยัง
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก <laughs>
เงียบเหงาเด้เนาะเฮ็ดจังไดเด้บัดนี้มันเงียบเหงาสิก็มีแต่ร้องเพลงแล้วเนาะมันจังสิอันนั้นเอาขนมมานั่งยำกินกรอบแก๊บกรอบแก๊บนั่นเลยนี่ขนมนั่งกินเด้อลูก
แม่ตัว
นี่แกะกินเลยแม่บุญอยากให้ร้องเพลงเนี่ยหรือว่าลำก็ได้เอาจักลำก่อนซองก่อนได้แม่บุญเบิ่งหัวแหง
ใจ บ่ได้เลย บ่ได้
ได้
แต่เฮานี่บ่ได้
<laughs> มันนี่ใครนี่อากาศมันนี่เมื่อวานนี่คืนนี่เอาเอาจังไดพวก
ลืมแกะเฮาแกะได้
แกรถแม่บุญสิเลยกินขนมเลยต้องลำน้ำนะ
ลุ่ม ลุ่นเห็ดลุ่มเห็ดหอนเอ้ยลุ่ม
ลุ่มไปจังอีกมีบ่เห็น
รุ่นเห็ดหอม
เอาอันนั้นก็ติดยาดมแล้ววันนี้
ระวังเด้อ
พากันผู้ละเก็บกวดขะเหงื่อขะโยมอย่าลืมเด้อเบี้ยหมักพริกเด้อเจ้าเจ้ากล้าอย่างแน่ไว้หึเจ้าได้กล้าอย่างแน่ไว้
แต่แต่หมักพริกกับอัน
เพราะว่า
มะหมากเล่น
มะเขือเด้
มะเขือบ่มี
กล้าเด้อมันมันแม่บุญอยากให้ปลูกมะเขืออันนั้นเด้มะเขือมันมีอยู่ดอกน้ำซองมันโตที่ว่าเฮาเนียนกินกะแซ่บนะ
มะเขือซี้น
แม่แล้วก็เอามะเขือน้อยอันเห็ด
มะเขือเปราะ
มะเขือเพาะนำเฮาปลูกตัวใดมันสิขายได้เป็นมะพริกผักนี่ก็ขายได้แต่ผักนี่เฮาก็ปลูกเครื่องปลูกนี่เจ้าต้องคิดไว้ต้องคิดไว้ว่าเฮาสิปลูกหยังแน่เพราะว่าที่เจ้านี่มันกว้างไดเจ้าต้องปลูกเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นสิได้ภูมิใจถ้าเจ้าบ่ปลูกนี่ข่อยบ่ให้ได้เดินนี่คันเจ้าขี้คร้านเจ้าต้องเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเพิ่นภูมิใจถ้าเด็กน้อยขี้คร้านเพิ่นบ่อยากให้หยังเข้าใจบ่คันคนดุนี่มันหยังเพิ่นก็อยากให้เฮาต้องปลูก
มักซอรี่เฮานะเป็นหมากเลย
เว้ย สลีนะเอ้ยจะมาสลีปลูกสองกกซ้ำดอกอันพี่สังนี่อย่าลืมมื้ออื่นคันได้มาคันได้ออกมาพี่เนี่ยให้ก้นเอาหัวสิงไข่เด้อมาเสียบเลยมีบ่กบมะกุมะขี้หูด
บ่มี
เขาต้องเอามะขี้หูดมาปลูกน้ำอยู่เจเพื่อว่าเฮาต้มเฮาต้มส้มเฮาต้มส้มมันยังโอ้โหขนมอบกรอบพี่น้องเลยนะมาเด้อมากินขนมน้ำกันอันนี้นี่ อ่ะ ยา
ใจ อย่ากินอย่ากินแม่บุญ
อย่ากิน
อย่ากินแกะแกะเลยอย่ากินอย่ากิน
อย่ากิน
อย่าคิดว่าคนข่อยกินนะนี่เจ้าก็เพื่อนมาแล้วแล้วแหละ
บ่แม่บุญ อัน ไม่ เราจะกินเลยได้นี่
อย่ากินอย่ากิน
อย่ากินข่อยสิแกะให้บ่
เจ้าบ่หักข่อยข่อยจะกินอันนี้
เพิ่นก็เฮ็ดหลายอันหลายแนวได้ขนมนี่พุ โอ้โหบัดมันบัดใช้หลายหลายโอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง หาเฮ็ดน้ำนี่บ่มี เฮ็ดอยู่นี่ โอ้มันอยู่ไกล มันนี่หลายมันนี่เผือกก็น้อย แม่บุญเห็นเผือก บัดเผือกนี่สองสามอันบัดมันนี่หลายเพราะว่ามันนี่มันถือกูเผือก <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินกัน
แม่บุญ
หืม อิหยัง อืม อบกรอบมันออกมานั่งเล่น โอ้เดี๋ยวแบงค์อะไรกับแปลงครึ่งพึ่งเนาะ อันนั่นก็เฮ็ดแล้วก็บ่เห็นแล้วมาเลยนั่นก็ได้ เพื่อนหน่อยแล้ว อืม เพื่อนหน่อยเพื่อน เงียบเงาผู้ใดสิไปเจาะเบิ่งเราอันเจ้าของเราเรากลแล้วแล้วบ่มัน เงียบเงาอันนี้หมากยังก็จะว่า
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบอันนี้นี่ แม่บุญมักกัดกินกับเจียวกบ ขนาดมันดิบมันนะ
กำลังว่าแม่บุญก็เอาไปเลย
อืม นี่มันอบเอ๋ อืมแซ่บลองเลยมาเลย
ตัว บ่แม่นตัวนั้นตัวแก่บ่
หืม
ตัวแก่บ่จัก
เออ มันไป
แก่แบบนั้นฮะ
ไปแก่มันใส่ถุงยางมา
เรากัดดากมันเด้เรากัดทางหัวมันเลยมันเด้แก่
อืม พอดีมัน
<laughs> แม่มุนแม่บุญได้หมาแก่
อืมคนเฒ่าเนาะ คนเฒ่าก็กินหมากแก่นะ คนหนุ่มก็กินหมากอ่อน
เอาอิ่มเลย
แซ่บคือกันได้ มัน ดินบล็อกเขาคือตกลงแบบนี้หรือว่า มันบ่ได้เก็บขึ้นบ่มันเป็นแบบนี้บ่
มื้อนั้นเราก็ยังเฮ็ดเอาขึ้นเลย
ไผเอาลงมาค่ะ
มีคนเหยียบ งัวบ่จักเนาะ
หืม <laughs> บ่แม่นดอกเขาลง
บ่นะ งัวมันแบบเข้ามาแถวนี้ งัวหลายตัว
อืม มันมาเก็บไว้มันฉะชาย ให้มันล่ม อืมช่างคนต้องออกมาตัดเล็กมันนั่นเด้อ มันจะขาดชุมเจ้าหมดแล้วอยู่เนี่ย ผ่าจังเขาก็กู้แม่นเพราะว่าตากแดดไว้เขาก็ยังมันขาด อืม เอาอัน ใดมาให้น้องเพิ่นปลูกพริกเมื่อวันอาทิตย์สิมาปลูกอะ มาปลูกพอได้แยงเลย อันนี้ก็ขึ้นบ่ได้ให้ไอ้สร้างเพิ่นมาให้เพิ่นเฮ็ดให้นี่ ให้เพิ่นเฮ็ดนี่ให้ <coughs> เอาแต่ติ๊บมาเข้าก็บ่มีนะครับ มันไปซื้อมันบ่อยากเข้า อืม อืมอยากได้จักแปลงเด้เนาะ เบิดแล้วแล้วบาดนี้ อืมติดยาดมแล้วบัดนี้ มัดปากไว้ในหลายแมงวันสิทักให้ฮะ พอเฒ่าไม่เฒ่าจักอยู่บ่ออกมาพี่
โดยบ่
อืม น้ำย่อยให้ถงข่อยแล้ว
อ้าว น้ำรั่วบ่
บ่เด้น้ำเหี่ย บ่แม่นน้ำหัว อ่ะคือบ่กินขนมแม่ มันนี่น้องไม้เฮ็ดหน้าเซาะใส่ คือเฮ็ดซบแดงไปเลยอยู่มาแต่ใส่
หนูบ่ได้มาแต่ไสอยู่เรือน
บ่ อืม น้องเมย์เป็นยังอ่ะ ฮะ
บุญทองเด้
ปุ่นท้อง
บ่ได้กินขนม
อืม บ่กินเจ้าขนมอันนี้ ยังถือกินน่ะมันปุ่นท้องบ่ หืม
สุกเพิ่นแต่มื้อซืนนี้พู้น
อืม ไปกินเลยกับเจ้า กินเลยเป็นอย่างมากยากเอ้อ
เป็นนำอากาศ ตอนยังน้อยหั้นเราติดหมากหวดแรง
มังหวด
เป็นมกขี้ห้า
มังหวดดำเนาะ
โดย
มื้อวานนี้นะ ลืมฮอด
แบบได้เป็นมกขี้ฮะ
แบบกินมันออกทางเก่า มันยึงท้องค่ะ
กินหลายโพด
โดยแบบเรากินกินแล้วตากแดดค่ะ
อืมกินในมันบ่
กินทั้งกาบทั้งใน
ในมันก็กิน เอาย่ำกินรส
อ้าว
เอา
เราเราเห็นแม่เฒ่าพากินแม่เฒ่าแม่เฒ่ากินเพิ่นว่าด้ามหมากสองหมาก เราเฮ็ดเป็นพั่วเป็นพั่ว
ย่ำย่ำกินเลยบ่
หยำแล้วก็อื้นหยำแล้วก็อื้น
ว่าเพิ่นพูดกินแต่ทางนอกมันบ่แม่นบ่ อืมเดี๋ยวว่าบ่ตายห่า
เราเห็นแม่เฒ่ากิน เบิดนั่นน่ะมีแต่เราเป็น เกือบไปโรงหมอบ่ทัน
เป็นจังได๋ซะอันนี้เบิ่งเบิ่งสีหน้า <laughs> สงสัยอยากไปหาหมอมาจักหน้าแบบนี้ <laughs> เป็นจังไดเบิ่งหาหลังมือค่ะ
เช้านี้สรงน้ำ มันใช้บ่ ได้
โอ้
มันบ่เห็นเส้นเลือด
มื้อวานนี่บ่
ใช้มื้อเช้านี้ แต่ว่ามันใช้บ่ได้
โอ้ว่าสิใส่น้ำมื้อเช้านี่
โดย
เพิ่นบ่เห็นเส้น
โดย ไปถ่ายมื้อวานนี้ถ่ายหมดมื้อมื้อวานนี้
กินหยังอ่ะ
บ่อยู่เป็นเอง
ปุ่นแบบ มันแน่นในท้องนี่นะ เราอยู่ซื่อซื่อแบบมัน มันอันน่ะ มันฮากบ่ออก
อืมแบบแบบแบบปุ่นท้องนูนท้องอย่า
แม่นเราจก
อย่ากินนะเด้อแกงหน่อไม้กับมันตำบักหุ่งนะ
โดย เราอยากให้มันฮากออกแล้วมันจั่งอันนั้นเบา แล้วมันบ่อันนั้น
มันจุก
แม่น
อืม
มันยังอยู่บ่อนเก่า มันยังปุ่นอันนี้แล้วเราจกคอ จกคอฮากมันบ่ฮาก
บัดนี้เด้ซะเป็นนี่ได้ซะมื้อนี้ไข้แน่อยู่บ่
ตอนนี้ก็ยังคือเก่า
เอ้า
โอ้ มื้อวานนี้ลืมกินข้าวมื้อวานนี้
อ้อ
จนมาพ้อ โอ้ ลืมกินข้าวตั้งแต่มื้อ มื้อ มื้อ มื้อวานนี้กินแต่หมากสาลี
อืมมักชะลีแล้วมันจุก
เห็น มี มีอีกห่อ มีห่อหนึ่ง
<laughs> กินมักชะลีบ่จุกบ่จัก
มันยืงท้องเราก็ยังกิน
เยิงท้องตดแตกตดแตนบ่เบิ่งหาหลังมือหาโอ้เพิ่นแทงมื้อเช้านี้มันเลยเพิ่นบ่เห็นเส้นบ่
อันนี้บ่ได้ตก โดย มันผิดเส้นเดะ
แทงแต่เช้าโพดบ่
โดย
อื
มันไข้หมดเลย
ม
สิบเอ็ดเทื่อแทง
สิบเอ็ดเทื่อ
โดย
ป๊าดโธ่
อั่น จนคิงร้อนเลย จนแบบ
โพด
หยุดเหี่ยวนะ นี่นะ
แทงสิบเอ็ดเทื่อยังบ่ถูก
แม่น เพิ่นสิแทงอีกเราว่าอย่าแหละเราว่า
โอ้
เดี๋ยวเราสิตายญ้อนเข็มเราสิว่าเดะ
โอ้ ก็โพดโพดอกเนาะแทงฮอดสิบเอ็ดสิบสองเทื่อยังบ่เฮ็ดถูกเส้นผู้เก่าหั่นบ่
โดย โดย
มื้อนั้นเราคือแทงได้บาทเดียวเนาะ
เลาว่ามันเป็นนำเรามัน
บ่บ่กินน้ำ
มัน มันขาดน้ำ ขาด
กินแน่
น้ำขาดอาหาร
ย้านเลือด
น้ำฮะ
ย้านเลือดเหนียว
อือ
ขนาดเรากินน้ำใส่ตลอดเดะ
มันบ่คิดอยาก เรากินข้าว เรากินข้าวหน่อยหนึ่ง กินคำหนึ่งนี่มันออก มันอยากออก
อ๋อ
มื้อเช้านี้คือกันเพิ่นคุมให้กินข้าว กิน ซักแล้วเดะ สิบเอ็ดเทื่อเพิ่นให้มากินข้าว มา มาบัดนี้เพิ่นมาแทงอีกบัดนี้
อืม
แทงก็บ่ได้ เลาว่าจะกินข้าวจักเทื่อแล้ว เราว่าเราหาก็กินนี่ กินคำหนึ่งสองคำ
อืมเบิดได้ยาวิตามินกินข้าวแซ่บตะกี้นะ
ยัง
กินเด้อกินให้มันนั่นเด้อ
โดย
กินให้มันกินข้าวแซ่บหาเห็นบ่ตะกี้ให้กินข้าวแซ่บหากินยาบำรุง
<laughs> ผักติดแข้ว
<laughs> เด้พักกันนี้ได้เนี่ยกินยาวิตามินเด้ออันยังนะกินมันต้องกินข้าวแซ่บเด้ออ้าวคือแดดคักแท้มื้อนี้พู
อ้าวใช่แม่บุญบอกเมื่อกี้นี่อากาศดี
โอ้ตอนนั้นคือเห็ดลมๆไม่ห่วย อีกจักอีกบ่โดนนี่ก็ใบไม้บ่เหลือจักใบ อันนี้กกไม้ตายบ่เฮาเห็นนี่บ่
ตาย บ่แม่นตาย
เพิ่นแพงบ่นี่เนาะเพิ่นคือบ่เฮ็ดทานเนาะอืมมาอยู่เจ้าเจ้ามาอยู่พี่โคนเพิ่นบ่ให้บ่นี่เนาะ แม่บุญมักจะได้เผาถ่านแม่บุญ
มาเผามา มาเผา มาเผาใกล้ใกล้เรือนแล้วดำหมดเลย
บ่แล้วเนาะเฮาก็บ่เฮ็ดไกลเฮือนแล้วอ่ะ
เฮ็ดผากปีนี้
อืมมื้อสมมุติลงผู้เฮาก็เฮ็ดแจผู้บ่อนนั่นน่ะปลูกมะมะเขือนี่
บ่
ซื้อซื้อมะเขือมาก้าในมันเด้อ
โดย
เฮาต้องปลูกมะเขือมะพริก
มาหว่านในนี้เดะ เราก็มาบงบัดนี้
บ่หว่านอยู่นี่เฮาหว่านใส่อันนั้นเอาใส่กระถางเอาอยู่นี่มันอ้างเลยมันจังไดอันนี้เฮ็ดงึกงักงึกงักอยู่แท้อันนี้ไปซะเมื่อได้เฮาก็ได้เนาะเพราะว่าทางเจ้าว่าสิไปอันนั้นซะบ่ว่าสิไปหยังเจ้า
โดย
ไปช่วยเวียกเพิ่น
บ่
ช่วยเวียกเพิ่น
อืมไปช่วยแล้วก็ตัวเองบ่ไหวก็จะไปได้เพราะว่าเจ้าเป็นผะอืดผะอม
เพิ่นก็ เพิ่นเรา
ว่าเจ้าสิไปบ่
โดย เพราะว่าในครอบ ในครอบครัวเพิ่นก็บ่มีไผช่วย
เพราะว่าทางน้องเมย์นี่เจ้าสุขภาพบ่ค่อยแข็งแต่แม่บุญนี่บ่อยากให้ไปใกล้ปานใดคนคนตายนะเว้าตรงๆเลยคือเจ้าไปก็บ่ต้องเข้าไปใกล้นั่นเพิ่นช่วยเวียกเพิ่นให้ได้
โดย บ่แบบมื้อนี้เพิ่นสิไปส่งสการแล้วมีแต่เราสิไปเก็บดอกไม้ดอกตอกช่วยเพิ่น
อืม อืมคือน้องเมย์นี่เจ้ามื้อนี้อาการเจ้าบ่ค่อยดีเจ้าบ่ไปเด้อ
โดย
อยู่เฮือนเด้อหรือว่าอยากไปบ่อยากไปช่วยบ่คันกะตัวเองไหวก็ไป
บ่ ก็ใจ ใจก็อยากไปอยู่ แต่แม่เฒ่าเพิ่นบ่ให้ไป เพราะว่าเราน่ะเมื่อย
สุขภาพบ่แข็งแรง
นั่นแหละเจ้าเป็นคนสุขภาพบ่แข็งแรงบางคนนี่ไปเฮือนดีเนาะบ้านลาวเฮาเพิ่นสิเอิ้นเฮือนดีหรือว่า
เอา เราถือใบหนาดได้ไป
แม่น แม่นบ่มีอยู่บ่ใบหน้า
ใบหนาดบางเทื่อก็หว่านไผ่
อืม
ใบบะ ใบหว่านไผ่หั้นเดะมัดใส่หัว
อืมๆ อืมอืมๆนั่นแหละ
มันจั่งกัน
อืมๆนั่นแหละอ่ะจั่งซั้นเราก็
เพราะว่าทางเพิ่นก็บ่มีไผช่วย
อืม
มีแต่สองผัวเมียเพิ่น มีแต่พ่อกับลูกแล้วก็คนทางข้างเรือนแม่เฒ่าหั้นนะ
ญาติพี่น้องเพิ่นเด้
มา แต่เราก็อยากไปช่วยเพิ่น
อืม ช่วยคนใกล้กันเนาะ
โดยแบบเคยไปขุดเหล็ก
เออแนวใดช่วยได้ก็ช่วยไป
ตอนน่ะขี่รถไปนำเพิ่น
อืม
รถใหญ่เพิ่นหั้นเดะ
อือๆๆ <sighs> สิแหละเพิ่นว่าความตายนี่แขนคอสู่มาย่างตื่นมาเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
โดย
เนาะ
โดย
เวลานอนกลางคืนก็ซ้ำตายแหละทอยังหายใจซื่อตื่นมา
ถ้าถ้าเรานอนกลางคืนแล้วเราต้องได้นบได
นบบ่นบในใดเจ้า
โดยตั้งนะโมสามเทื่อ
ก่อนสินอนบ่ทุกมื้อบ่
โดย
อืมดีแล้วเจ้ายังรู้จักซั่นทั้งเทื่อแม่บุญยังลืมเลย
เมื่อคืนนี้เราฝันร้ายเดะ
<laughs> ลางเทื่อแม่บุญนี่หลับปะ
เมื่อคืนนี้ฝันร้าย เมื่อคืนนี้ก็
พันนี่ได
ฝันว่ารถล้ม
โอ้ยอันนั้นแหละมันสิดีบ่แม่นเลขรถเจ้าสิออกเลขบ่
รถล้มแล้วบัดนี้ตัวเองเลยปะรถย่างไปเก็บเงิน
อ่าพันห้าอีกกลายเป็นดีหั่นน่ะบ่เป็นหยังดอก ฝันให้ยังได้หัวเพิ่นว่าอยู่ อืมฝันให้ก็กลายเป็นดี
เราบ่ได้ฝันหยัง ตั้งนะโมสามเทื่อเรานอนไปเลย
อืมแม่บุญลังมื้อตั้งตั้งคืนน่ะ ไอ้นอนตอบคอมเมนต์อยู่แล้วโทรศัพท์หลุดชะผาก็มี
แม่นได๋
แม่บุญนอนตอบไปตอบมาเทื่อก็รับปะโทรศัพท์
ตกใส่หน้าผากตื่นขึ้นเอง
เทื่อก็ตื่นเทื่อแม่บุญนอนไวได้ประมาณ
เราหั้นย่างบางเทื่อ
ประมาณสองทุ่มหรือว่าเจ็ดแปดโมงหรือว่าเก้าโมงคืนกลางคืนแม่บุญนอนแล้วฮอดสิบโมงแล้วแม่บุญตื่นขึ้นมาเลยเบิ่งโทรศัพท์แม่บุญเห็นอยู่เจ้าทักไปหมู่แม่บุญนอนแล้วเจ้าน่ะทักไปนะแม่บุญสิเป็นคนนั่นนอนไวนี่เทื่อนอนอยู่สิ
เออ เรานอนก่อนเจ้าอีก เจ็ดแปดโมง
โชคชัยน่ะนอนน้ำหลังทุกมื้อโชคชัยน่ะ <laughs> แม่บุญน่ะนอนก่อน
คิดฮอด
แม่บุญเมื่อย
เราคิดฮอดเด้เราน่ะ
กินฮอดก็ไปเล่นน้องก็กินฮอดคือกันน้องก็อยากให้ยังถามอยู่ซ้ำไหนอันเอื้อยมีเอื้อยไม้
ส่ำนี้
ยังซ้ำนี่หลายแท้ <laughs> คันว่าซ้ำนี่ก็ใครแน่ซ้ำนี่หลายแท้เออนะเห็นนะ
แต่ก็เอามาเอามาหลิ้นนำเว้ย เอามาหลิ้นไดโนเสาร์
<laughs> อืม มันมาไกลเด้แม่บุญเอามาบ่ได้ มันรถน้อยรถจักรย่านอันตราย
โดย
อืมแม่บุญเลยบ่อยากเอาลูกมานำคันขี่รถใหญ่ใครอยู่อันนี้เขาขี่รถจักรย่านเหงานอนเหงาหยังนำทาง
จ้างรถโดยสารลงมา
ว้ายบ่เร็วอ่ะสั้นคลิปนี้เฮาจบทำนี้ซะก่อนพบกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะสำบายดีป้าลุงล่ะเด้อ
<laughs> โดย โดยสบายดี
โดยสำบายดีอ่ะคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนพบกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณไปเบ้อสุขุสุคนที่เบิ่งคลิป แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดพบกันในคลิปหน้าสำบายดี